การที่เราจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองเนี่ยข้อแรกเลยนะคือให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองใครไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่สำคัญ สถานการณ์ไหนก็ตามเขาไม่เห็นคุณค่าคุณไม่เป็นไรขอแค่คนเดียวค่ะคือตัวคุณคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองเพราะเมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเองคุณจะอยากพัฒนาตัวเองค่ะคุณจะอยากลุกขึ้นมาไปออกกำลังกายไปเรียนรู้ไปหาความรู้ดีๆไปดูแลตัวเองสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นอายุ เป็นเพียงตัวเลขจากวันนั้นจนถึงวันนี้คุณน้ำก็ยังรู้สึกว่าจิตข้างในอ่ะทุกคนมันก็ยังแบบสดชื่นเบิกบานอยู่นะคะยังไม่รู้สึกว่าแก่เลยอ่ะทุกคนจริงๆอายุมันก็แค่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราเอ่อ มีสติมีความรู้มากขึ้นตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าจิตใจข้างในเราก็ยังยังเป็นคนเดิมอ่ะยังอยากสนุกยังอยากลั้นลายังอยากแต่งตัวเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังเหมือนเดิมอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปแก่ตามอายุนะคะทุกคนข้อที่สองทำตัวเองให้มีความสุข เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยการทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้วแล้วมันจะเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดได้ง่ายมากเมื่อคุณมีความสุขรอยยิ้มจะปรากฏนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคุณน้ำจะยิ้มเสมอฝึกคำว่าไม่เป็นไรให้เป็นค่ะจริงๆแล้วมันจะสุขได้ง่ายขึ้นมากเราจะวางทุกอย่างแล้วมันจะเบาได้ง่ายขึ้นมากแล้วคุณจะยกตัวเองขึ้นไปสู่คลื่นที่มันสูงขึ้นพลังงานดีๆนะคนดีๆการงานการเงินดีๆสิ่งดีๆต่างๆโชคดีต่างๆเนี่ยมันเป็นพลังงานสูงๆเบาๆลอยๆตัวคุณลองสังเกตสิถ้าไม่เชื่อก็ลองสังเกตพวกเจ้าสัวอะไรพวกนี้ค่ะเขาดูเบาๆสบายๆไม่มีใครหนักเครียดตลอดเวลานะคะจริงๆมันชอบอย่างนั้นค่ะสิ่งดีๆมันชอบพลังงานแบบนั้นเราแค่ปรับตัวเองเนี่ย ค่อยๆปรับตัวเองค่ะอันนี้ขึ้นขึ้นความมั่งคั่งขึ้นความสุขขึ้นคนรักดีๆขึ้น สิ่งดีๆที่คุณต้องการมันอยู่มันอยู่ระดับนี้ตัวคุณเนี่ยเมื่อก่อนคุณน้ำก็เคยอยู่ระดับนี้นะต่ำเตี้ยเรียดินมาก <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เราต้องหาทางออกนะคะก็ขอบคุณทุกปัญหานั่นแหละเพราะว่ามันเข้ามาท้าทายเราเพื่อให้เราเนี่ยอยากจะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะแล้วก็หาวิธีต่างๆคือคุณน้ำมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่โทษเมื่อก่อนอาจจะเคยโทษ แต่ เราเปลี่ยนใหม่เราอยากปลดล็อกจากตรงเนี้ยคุณน้ำก็เลยเลิกโทษตัวเองเพราะเขาบอกว่าอย่าโทษเพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเราอะเราเป็นคนอนุญาตเข้ามาทั้งนั้นน่ะ แล้วพอคุณน้ำเลิกโทษสิ่งต่างๆนะคะไม่โทษเมื่อก่อนโทษทุกอย่างเลย เอ้าทำไมพ่อแม่ต้องเลิกกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นเด็กมีเออบลาๆนะคะแต่ซึ่ง คุณน้ำเลิกโทษแล้วดีแค่ไหนแล้วที่พ่อแม่เนี่ยให้ชีวิตเรามีร่างกายที่ครบสามสิบสองประการ เออแล้วเราก็มองมุมใหม่เราก็รักพ่อเรารักแม่เราไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามในตอนที่เราเด็กคือแต่ละคนน่ะมันก็จะมีปัญหาของเขานึกออกไหมคะในวัยของเขาอ่ะพอเราโตขึ้นเราจะเข้าใจเองว่าเออเนาะการที่ใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ง่ายนะดังนั้นเนี่ยคือมันก็เราก็เคารพการตัดสินใจของเขาอะค่ะนั่นแหละพอพอเราโตขึ้นเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้เรารู้สึกว่าเออ ดีแล้วล่ะ เพราะถ้าหากว่าสมมติถ้าพ่อแม่ครูน้ำยังอยู่ด้วยกันแล้วแล้วเลี้ยงครูน้ำเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเด็กที่แบบเขี้ยวแต่ใจก็ได้นะ การที่ครูน้ำได้ไปอยู่กับอาอาที่ป้าที่ลุงที่พี่น้องแบบที่ผัดหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ มันก็ฝึกให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจหรือเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นด้วยเหมือนกัน มันก็มีข้อเสียนะคะ ถ้าเรามองในมุมข้อเสียตอนเด็กๆอ่ะครูน้ำจะมองแต่มุมข้อเสีย มันเลยคือคนที่ขาดแคลนตลอดเวลา เรียกร้องหาความรักตลอดเวลานึกออกไหมคะ นั่นแหละ แล้วมันก็ไม่มีความสุขยากมากๆเลยนะคะ แต่พอเรามาอยู่จุดเนี้ย ครูน้ำเลยเข้าใจว่า อ๋อ ตอนเด็กๆ เออ เออ พลังงานตอนเด็กๆเรามันขาดแคลนจริงๆว่ะ มันรู้สึกแบบ ไม่สมบูรณ์อะแล้วมันก็ติดตัวครูน้ำมานะคะ จนแบบแกะยังไงก็แกะไม่ออก มันก็ติดมาถึงในปัญหาชีวิตด้วย ปัญหาการงานด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วพอครูน้ำได้มารู้จักกับเรื่องโลกภายในแบบเนี้ยเนาะ ได้มาเรียนรู้ว่า อ๋อ มันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง แล้วครูน้ำก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง ปรับตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ทำให้ตัวเองมีความสุข ข้อที่สาม เลิกบ่นค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราบ่น หรือเราพูดถึงสิ่งที่มันไม่โอเค สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ ไม่ ไม่ได้แฮปปี้อะไรแบบนี้ค่ะ ครูน้ำจะบอกแบบนี้ว่าทุกสิ่งอ่ะ มัน มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเนาะ มันมีความท้าทายมาให้เราเนี่ยได้เรียนรู้มัน นึกออกไหม มีปัญหาต่างๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ดับไป ทุกคน มันจบไปแล้ว แค่ครั้งเดียวนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเรา เราทำยังไงคะ เราเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะกลับมาพูดอีกรอบหนึ่ง อาจจะบ่นให้คนใกล้ตัวเราฟัง บ่นให้เพื่อนเราฟัง อ่ะ บ่นให้พ่อให้แม่เราฟังเป็นไง จากที่มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวทีเดียวไปละ มันก็เกิดซ้ำเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม รู้สึกเจ็บเข้าไปอีก ครั้งที่สี่ พูดซ้ำๆ รู้สึก หนักเข้าไปอีก ครั้งที่ห้า ทุกวนๆซ้ำๆแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนนะ คุณนางไม่รู้ ว่าการที่เราก็เข้าใจแหละว่าการที่มันได้ระบายมันจะต้องดีขึ้นสินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรา ดัน ไปเรียกหาสิ่งเหล่านั้นค่ะ ข้อที่สี่ ให้คิดถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือให้เรานะ พูดถึงสิ่งที่เราอยากได้ นึกถึงสิ่งที่เราอยากได้ อยากเป็น อยากมีชีวิตแบบไหน แทนการบ่นด่าค่ะ มันคือการโฟกัสเหมือนกัน ถ้าเป็นข้อที่สามอ่ะ มันคือการที่เราไปโฟกัสถึงสิ่งไม่ดี นึกออกไหม อะไรก็ตามที่เรารู้สึกไม่โอ ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดซ้ำ ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง ไม่ต้องไปขยายต่อ เพราะถ้าขยายเราอะทุกข์ใจคนเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ อย่าเอาไปแบ่งปันใครเลย เอาจริงๆนะ มันยิ่งทำให้เขาก็รู้สึกแย่ ถูกไหมคะ เราก็รู้สึกแย่ให้มันจบแค่นั้นแหละ จบที่เรา แล้วพอ แล้วนึกถึงอนาคตข้างหน้าว่าเราจะเอายังไงกับเหตุการณ์นี้ เรา เราอยากได้ฉากแบบไหนตอนจบอะ ลองฝึกคิดฉากตอนจบดูค่ะว่าเราอยากได้ฉากแบบไหนที่มันสวยงาม นึกถึงสิ่งเหล่านั้นแทน แล้วไม่นานค่ะทุกคน ไม่ว่าจะใช้กับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สี่ข้อนี้นะ คุณจะเปลี่ยน เป็นคนที่มีแต่โชคดีเข้ามาในชีวิตได้ตลอดเวลา